มาเก็บเห็ดนะครับทุกคน เก็บออกจากป่าแล้วก็แกงเลยพี่น้องเบิ่ง <laughs> ป๊าด
อันนี้ก็เปิดบ่ได้จักเทื่อ
ให้แม่บืนบ่ ได้อยู่ ป๊าด เป็นตาแซ่บอีหลี
คือดอกไม้เนาะ คือดอกไม้
เออ แกงเห็ดหอม
ๆ มา มากินนำกัน
เอากินเลย ขอบคุณหลายๆ
ครับ เดี๋ยวเข้าป่าก่อน ขอบคุณครับ คอน อุ้ย ดอกแรกของเราพี่น้อง เมื่อเข้าป่าเนาะมื้อนี้ อีทาน มาดูกันวันนี้เนาะ กำลังโผล่ กำลังโผล่จากไข่ งามบ่พี่น้อง ดู งามแฮงพี่น้อง ดูทุกคน ดู กำลังสวยๆ เลย ของพี่น้อง ดู ฝนมันตกเนาะพี่น้อง อาจจะแฉะๆ เละๆ แน่ พี่น้องเบิ่ง ยิ่งใหญ่อลังการแท้ โอ้ ป๊าดเบิ่ง ได้จัก 10 ดอกเนาะพี่น้อง ป๊าด สวยงามมากจริงๆ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ป๊าด เบิ่งพี่น้อง โอ้ กุย ปืดปะ กุย ใหญ่จนว่า หมานอีกแล้วพี่น้อง ดู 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 ไก่อีโฮกตู โอ้ย พี่น้องเบิ่ง น่าเรียบเพิ่นเห็น โอ้ย อยู่ไกลกันเฮือหนาวตะเลย เออ ดูอีโฮก โอ้ย ยินดีกับนาเรียบด้วยค่ะ ทุกคนดู เฮ้ย
นี่อีก ไว้กี่แล้ว
ไก่ เนี่ย เอ้ย ปังมากค่ะ <laughs> พี่น้อง สวยมากอันนี้ โอ้ ปังมาก พ้ออีกแล้วพี่น้อง เจอน้อยแต่เจอบ่อยๆ ก็คุ้มนะจ๊ะ อ้าว มดแดงกัดตัวนี้ ดูพี่น้อง สวยๆ เลย ทุกคน ดูดอกนี้ ใหญ่ใหญ่ ป๊าด อีพ่ออีแม่เอ้ย มื้อนี้คือลูกหมานแท้เนาะ ขอบคุณ โอ้ย เกือบสิถึงแมงกินพี่น้อง ป๊าด เบิ่ง งามแฮง นี่ ทุกคน โอ้ย สวยมากเลยค่ะ บานเต็มที่ <laughs> พี่น้อง เนี่ย โอ้ บานแล้วน้องก็สิพ้อ นี่ เอา นั่นไง ยายใบ ได้ยินยายหมวยเอิ้นอยู่ เออ นี่พี่น้อง ละโงกนั่นแหละค่ะ ทุกคน <laughs> ช็อตเด็ดเลย โอ้ คือสิมีน้ำหนักครั้งเนาะ สวยมาก อ้าว ดู
มันร้อน มันร้อน
โอ้ย นี่เบิ่ง สิสอดแล้ว สีขาวจ้า พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้มันหมานปังๆ พี่น้อง ดู นี่ สวยๆ เลยพี่น้อง โอ้ย ขาหลุด เห็นแต่หัวพี่น้อง โอ้ย เนาะ ทุกคน กำลังโผล่เนาะพี่น้อง ดู โอ้ยเนาะ จ้อยกะจ้อยกะดอ โอ้ยเนาะ เห็ดขี้เถ้าเบิ่งบานพะเวอพะว่าซ้ำจาน โอ้ยเนาะ ป๊าด งัดตัวนี้ละเนาะ โอ้โห โอ้โห นี่ทุกคนดู ดูตัวนี้ ยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> จ้าด ในรอบประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ โอ้ ก็ให้ดินแตกตรงขวดน้ำนะ ใช่ไหมนะ เห็นแต่หัวมัน ป๊าด เจ้าที่นี่ให้สมความตั้งใจอีหลีเนาะพี่น้อง ป๊าด <laughs> หล่นหล่นหล่นจ้า พี่น้อง เห็ดเขากำพี่น้อง สวยๆ เลย อ้าว พี่น้อง หลังจากที่เฮาออกป่าเนาะมื้อนี้ หมานหมานหมาน อ้าว เซอร์ไพรส์ โอ้ ดู ว้าว ป๊าด ยายหมวย <laughs> เบิ่งเรียงเห็ดซะสวยงาม ป๊าด คุณนางจิตจันทร์พี่น้อง
ก็ได้ไข่หนึ่ง
ล้นกระตอก ล้นกระตา
เรียบคือบุญดาวแท้
ป๊าด พี่เรียบกันล้นล้นล้นพี่น้อง มื้อนี้
บุญดาวเนาะ
ปังมากทุกคน เฮ้ย เห็นผลงานตัวเองแล้วรู้สึกชื่นใจมากทุกคน
เอาบุญดาเส
บุญดาว
โอเค เฮาสิกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย